เอกสารของสามสิบห้ารายเนี่ย บอกว่าเป็นคำพิพากษาที่คลาดเคลื่อน ต่อเหตุผลและข้อเท็จจริงทางกฎหมายหลายประการและการรับฟังพยานหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คุณกำลังจะบอกว่า ศาลตัดสินไป ด้วยหลักฐานที่คลาดเคลื่อนอย่างนั้นหรือ นี่นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นคำถามคือ นี่คือเหตุผลที่คณะกรรมการชุดนี้ เอามาบอกว่าไม่ว่าว่าไม่เพิกถอนเพราะคำคัดค้านแบบนี้ นะครับกรมที่ดินและศาลเขากระโดงของใครเนี่ยคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับเมื่อกรมที่ เมื่อกรมรถไฟแผ่นดินนะครับได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินการก่อสร้างทางรถไฟไปลำเลียงหินที่เขากระโดงใช้เป็นแหล่งวัสดุก่อสร้างทางรถ